ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋งอิงนะคะ ตอนนี้ก็เรียนภาษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเมืองบริสตอลค่ะ พี่พี่แมงโก้เขาเนี่ยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกเมืองไปจนถึงขั้นตอนเอกสารหรือว่าจนถึงเรามาถึงเลย พี่เขาตอบแชทเร็วมากๆด้วย ก็มากับพี่เขาเยอะๆกันนะคะทุกคน คอร์สที่เราเรียนนะคะก็จะเป็นคอร์ส General English นะคะ อยู่ที่สถาบัน E C เมืองบริสตอลค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog ให้ทุกคนดูกันว่า หนึ่ง วันกับการเรียนภาษาที่อังกฤษเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางเดินไปเรียนนะคะ ในส่วนของหอที่เราอยู่เนี่ย เราอยู่ที่ ไอ คิว Bristol นะคะ ไอ คิว Bristol เนี่ยก็คือจะอยู่ติด Coach Station เลย เดินทางสะดวกมากๆ แล้วก็จะอยู่แถวย่าน shopping mall ด้วย ทุกคนก็คือสามารถไปช้อปปิ้งอะไรต่างๆได้เลย เพราะว่ามีร้านเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเดินทางเนี่ยก็สามารถเดินทางได้โดยการขึ้นบัสหรือว่าเราจะเดินเอาก็ได้แต่เราอะเดินเอาเพราะว่ามันแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเองก็คือใกล้มากๆ นี่นะคะก็จะถึงโรงเรียนแล้ว ก็คือโรงเรียนเราจะมีสามชั้นนะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะติดกับนี่สวนสาธารณะด้วย ก็สามารถมานั่งชิลได้แถวนี้ นี่ถึงแล้ว reception ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไป แล้วก็ชั้นบนจะเป็นชั้นเรียนของเรา อันนี้ก็จะเป็น reception นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก activity ให้ทำแล้วก็ไปลงได้ นี่นะคะก็จะเป็นห้องจะมีกาแฟให้กินนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะสนุกให้เล่นนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาให้เราได้มานั่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีทริปไปเที่ยวนะคะ มีไปออกฟอร์ดแล้วก็ไป Cotswolds บางอันก็ฟรี บางอันก็เสียเงิน นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในคลาสเรียน ตอนนี้ก็คือจะเงียบๆหน่อยเพราะว่าเบรกอยู่ ก็คือเราจะเรียนตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงเที่ยงสิบห้า แล้วก็จะเบรก สิบห้า นาทีตอน สิบโมงครึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็คือเบรกอยู่ก็จะเงียบๆนิดนึงเพราะว่าเขาลงไปข้างล่างกันอะไรเงี้ย ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเลิกเรียนแล้วตอนนี้ เราก็กำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะร้านจีนให้ทุกคนดูก่อนว่าเป็นยังไง ส่วนที่บริสตอลเนี่ยก็จะมีร้านอาหารจีนเยอะมากๆนะคะ แล้วก็พวกร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เยอะเหมือนกัน นี่นะคะจะเป็นร้านอาหารจีน หนึ่งหกแปด Oriental Supermarket นะคะ นี่เลยก็คือจะอยู่ใกล้หอเรามากๆ จะมีพวกมาม่าเยอะมากๆ มีมาม่าไทยด้วยนะ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ มีมาม่าไทยด้วย มีแกงเขียวหวาน มีรสต้มยำกุ้ง และนี่คือเราชอบมากก็คืออูด้ง คือเราเป็นคนชอบกิน เราจะเอาไปต้มกับน้ำดำ ที่นี่ก็มีน้ำดำขายเหมือนกันเป็น base ให้เราไปต้ม เลิศมาก นี่นะคะทุกคนก็คือไปซื้อของที่ซูเปอร์จีนมาก็คือจุกมาก ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่หอของเรา ถึงแล้วทางเข้านะคะ ก็จะต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าหอ ก็คือที่หอเนี่ย facility ดีมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นห้องซักผ้า แล้วก็จะมีเป็นปิงปองด้วย มีตู้แช่ something แล้วก็ตัวนี้จะเป็น cover station นะคะ ก็คืออยู่ติดกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นห้องทีวีนะคะ ให้เรามาดูทีวีได้ แต่ก็น่าจะต้องจองก่อน แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น Music Room คือดีมาก ข้างในก็จะมีกีตาร์ มีกลอง มีไมค์ แล้วก็จะมีอันนี้ให้เล่นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็มีสนุกเกอร์อีกแล้ว นี่เป็นวิว ก็มีพวกชากาแฟ something อันนี้ก็จะเป็น reception นะคะ อันนี้หอที่เราอยู่เราก็จะอยู่เป็นแฟลตนะคะ ก็คือจะเป็นหอของ E C เลยก็จะมีกันทั้งหมดสี่ห้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูครัว อันนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ ก็คือเราจะใช้ร่วมกันสี่คนนะคะ ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะ มีทีวี มีไมโครเวฟให้ด้วย ถึงที่หอแล้วนะคะสำหรับมื้อเย็นเนี่ย เราก็จะทำทานเองนะคะ ก็จะทำเป็นรามยองคือเราชอบกินมากๆทุกคนคือถูกต้องที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกัน
A few moments later.
เราก็อยากจะมา recap นิดนึงนะคะว่าการเรียนการสอนที่โรงเรียนอ่ะมันเป็นยังไง ก็คือที่โรงเรียนเขาจะมีการแบ่งระดับนะคะว่าเราเนี่ยภาษาอยู่ในระดับไหน ก็คือจะมีตั้งแต่ระดับ beginner ไปจนถึง advanced เลย คือโดยที่เขาจะแบ่งจากการที่เราเนี่ยไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็จะมีทำ test มาก่อนนะคะ จากในเว็บของ E C ซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาถึงที่อังกฤษนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราเหมาะกับระดับไหน หรือว่าถ้าอยากเราอยากจะ up class เนี่ยเราก็สามารถไปขอสอบได้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ พอเรารู้แล้วว่าเราอยู่คลาสไหนเขาก็จะให้เป็นหนังสือเรียนนะคะ แล้วก็เป็นตารางเรียนแบบนี้ อย่างเราเนี่ยเราอยู่ในระดับ Pre-intermediate นะคะ ก็คือจะอยู่ในระดับที่ กลางๆนะคะ ก็คืออาจจะพอสื่อสารได้นิดหน่อย แล้วก็ในส่วนของสังคมที่โรงเรียนนะคะ ที่เราเจอก็คือไม่ค่อยมีคนไทยเลยก็คือเหมือนเราจะเป็นคนไทยคนเดียวในโรงเรียนตอนนี้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนต่างชาติกันนะส่วนมากนะคะ แต่เราก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้อยู่ในแบบ environment ที่มันแบบเจอเพื่อนหลาย ๆ เชื้อชาติหลาย ๆ สัญชาติอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ลองเปิดใจมาดูคือมันดีจริง ๆ ที่เราได้แบบกล้าออกจาก safe zone ของตัวเองอะไรเงี้ย มาฝึกการใช้ภาษาที่ที่เขาใช้ภาษาอังกฤษกันจริง ๆอะคือ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมากับพี่ๆแมงโก้กันเยอะๆนะ เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ย take care ดีมากๆ แล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกเมืองไปจนถึงขั้นตอนเอกสารหรือว่าจนถึงเรามาถึงเลย พี่เขาตอบแชทเร็วมากๆด้วย ก็มากับพี่เขาเยอะๆกันนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากแมงโก้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ บ๊ายบาย